ในที่สุดนะครับ ผมก็ได้เป็นเจ้าของ Keychron Keyboard นะครับ ผมสั่งเป็น K2 แล้วก็สวิตช์สีแดงมานะครับ กว่าจะได้ต้องไปแย่งชิงมาด้วยนะครับโอ้สำหรับเจ้าตัวนี้แย่งกันจริงๆเลยนะครับห่อแพ็กเกจมาเรียกว่าพรีเมียมนะครับ ห่อมาหลายชั้นนะครับ ก็เสียดายนะครับ รอบที่ผมส่งเนี่ยส่งช้านะครับ คือสั่งผ่านหน้าเว็บไซต์ล่มนะครับ ล่มที่ตัว Payment Gateway ของเขานะครับ พอสั่งผ่านตัว Shopee เสียค่าส่งไม่ส่งฟรีมาหน้าเว็บไซต์ แถมช้าโคตรนะครับ อันนี้ผมสั่งมาเนี่ยเป็น Dark Grey นะครับ จาก Keychron นะมันอ่านว่าอะไรนะ Thailand นะครับ เป็น K2 นะครับ แล้วก็แป้นพิมพ์เนี่ยมีภาษาไทยเผื่อคุณแฟนเขาใช้นะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้พิมพ์สัมผัส เดี๋ยวเขาจะด่าเอาอีกนะครับ ก็แกะพลาสติกออกเลยกลิ่นหอมสำหรับของใหม่ กล่องเป็นกล่องสุญญากาศนะครับ เปิดยากสักนิดหนึ่งก็ตามสไตล์ของพรีเมียมนะครับ ราคา 4,000 กว่าบาท ก็ลองมานะครับ แล้วก็มีแผ่น layout อย่างนี้มาให้เราด้วยนะครับให้เราเห็นนะครับว่าถ้าเป็น Windows จะทำยังไงนะครับ แล้วก็มีปุ่มให้ดูนะครับ ผมใช้ปุ่มสีแดงนะครับ สวิตช์สีแดง ที่บอกว่าเงียบที่สุด แต่หลังจากใช้งานแล้วเนี่ยต้องบอกว่ามันไม่ได้เงียบหรอกครับ มันแค่เบากว่าชาวบ้านเขา มันแค่เบากว่าพี่ๆสีอื่นเขานะครับนะครับ แล้วก็ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยก็ถือว่าห่อบรรจุมาเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็นี่มีพลาสติกครอบอีกชั้นหนึ่งนะหลายชั้นนะครับของพรีเมียมแบบนี้นะครับ น้ำหนักเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะครับ หนักเอาเรื่องนะครับสำหรับคีย์บอร์ดตัวนี้ แล้วก็มี user manual นะครับ วิธีใช้ก็หลักๆ สิ่งที่เราต้องเรียนรู้ก็คือว่าการ pair กับ Bluetooth device นะครับ การเปิดปิดไฟนะครับ การชาร์จ แล้วก็การ switch mode นะครับ การระหว่าง wireless กับการต่อผ่านสาย แล้วก็การ switch ระหว่าง Windows กับ Mac นะครับ แล้วเขาก็จะให้ที่ชาร์จมานะครับ สายชาร์จมาแล้วก็ปุ่มแดงอะไรพวกนี้นะครับ ไอ้ตรงนี้ไว้เปลี่ยนนะ ถ้า alternate ต่างๆเนี่ยเผื่อเราไปใช้ Windows นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยคือที่เปลี่ยนปุ่มนะครับ ไว้ดึงปุ่มออกนะก็จะมีคู่วิธีการบอกอยู่ในคู่มือนะครับ ไอ้ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยดึงปุ่มออกแหละแล้วก็สายชาร์จนะครับ ด้านหนึ่งเนี่ยเป็น Type C นะ แล้วก็ด้านหนึ่งเป็นธรรมดานะครับ อันนี้วิธีเอาออกก็แหย่เข้าไปอย่างนี้ แล้วก็ ดึงขึ้นมานะครับเนี่ยของผมเป็นสวิตช์สีแดงอย่างนี้นะครับ ก็เปลี่ยนได้นะครับเปลี่ยนได้แต่ว่าผมเลือกสีแดงเนี่ยเพราะว่าผมต้องการตัวที่เงียบที่สุดผมกังวลอยู่แล้วแหละ Mechanical Keyboard เนี่ยมันจะมีเสียงดังนะแต่ผมก็อยากลองมาใช้นะเขาฮิตกัน โอเคนะครับขอเล่าหลังจากที่ใช้เจ้าตัว K2 Keychron K2 ตัวนี้เนี่ยมาเป็นเดือนละเดือนกว่าๆนะครับผมคิดว่าผมพอจะแชร์ feedback หลังจากที่ได้ใช้เจ้าตัว K2 ตัวนี้ไปได้ ระดับหนึ่งนะครับให้กับเพื่อนๆฟังนะครับคงต้องบอกว่า เพื่อนๆคงยอมรับแหละครับว่า K2 ตัวนี้นะครับหรือว่าคีย์บอร์ด Keychron เนี่ยเป็นที่ ต้องการเป็นอย่างมากในตลาดนะครับโดยเฉพาะช่วงหนึ่งที่เรา work from home กันหนักๆนะครับ ไม่ว่าจะด้วยกระแสที่มีการพูดถึงมากโดยเฉพาะในกลุ่ม จัดโต๊ะคอมนะครับหรือในช่องทางออนไลน์อื่นๆที่บอกว่าคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยเป็นคีย์บอร์ด ขั้นเทพ นะครับผมเองเนี่ยก็ลังเลใจอยู่เหมือนกันนะครับในการที่จะซื้อเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้มาใช้งานแต่จริงรู้จักมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับแต่ก็ช่วงแรกไม่ได้ตัดสินใจซื้อนะครับก็มาเป็นช่วงที่2นะครับที่ตัดสินใจซื้อมาแล้วก็หาต้องบอกว่าหาค่อนข้างยากนะครับสำหรับเจ้า Keychron ตัวนี้แล้วก็พอดีว่าช่วงนั้นเนี่ย Keychron Thailand เนี่ยเขานำเข้ามาพอดีผมก็เลยสั่งทัน นะครับหลังจากใช้งานไปเดือนกว่าๆเนี่ยผมพบว่าอย่างแรกเลยนะครับมันพิมพ์สะดวกมือจริงนะครับมันพิมพ์สบายมือจริงๆนะครับสำหรับเจ้า Keychron ตัวนี้นะครับ layout ของมันเนี่ยนะครับผมใช้ K2 นะมันพอดีกับมือผมมากๆนะครับแล้วก็การพิมพ์สัมผัสต่างๆเนี่ย feeling ที่ได้ดีนะครับ เจ้าปุ่มที่ผมใช้เนี่ยเป็นตัว สีแดงนะครับซึ่ง มันเขาเคลมว่าเบาที่สุดแต่ว่าลองฟังเสียงนะครับลองฟังเสียงว่าเบาหรือเปล่า นะครับงั้นผมพิมพ์นะครับอันนี้ผมพิมพ์ด้วยปกติผมเป็นคนพิมพ์ หนักระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับ ก็จะดังแบบนี้ตลอดนะครับอย่างแรกนะครับผมคิดว่ามันไม่ได้เงียบ นะครับดังนั้นเนี่ยซึ่งงานผมเนี่ยนะครับผมจะมีทำ conference นะครับทั้งกับลูกค้าทั้งกับเพื่อนในบริษัททั้งกับ Business Partner เนี่ยอยู่ตลอดเวลา สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเมื่อผมพิมพ์อย่างนี้เนี่ยแม้กระทั่งผมจะใช้ไมค์นะครับที่เป็นตัว Shure อย่างนี้นะครับ หรือไมค์แบบนี้ นะครับ หรือว่าแม้กระทั่งไมค์แบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไมค์ตัวไหนเนี่ยเรียกว่า เสียงคีย์บอร์ดผมเนี่ยค่อนข้างจะเข้าไปรบกวนในการสนทนา นะครับเอาจริงเนี่ยผมก็ถึงเขาไม่พูดเนี่ยผมก็รู้สึกได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาพิมพ์เนี่ยผมต้องเกร็งแล้วก็พิมพ์เบาๆ ซึ่งเมื่อพิมพ์เบาปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้ ผมมันมีการพิมพ์ผิดมากขึ้น เนื่องจากว่าผมไม่ถนัดการที่จะต้องมานั่ง เกร็งนิ้วนะครับในการที่จะพิมพ์ อันนี้อย่างแรกนะครับ ดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆที่คิดว่าเอามาใช้ พิมพ์เนี่ยผมว่าพิมพ์สนุกนะ โดยเฉพาะคิดว่าถ้าเป็นปุ่มที่มากกว่าแดงขึ้นไปนะครับ ที่มันมี2ขยักอะไรอย่างนี้ น่าจะยิ่งสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยประชุมแทบทั้งวันนะครับ แล้วก็พิมพ์ไปด้วยจดบันทึกไปด้วยระหว่างประชุมนะครับ ส่วนที่ นอกเวลางานถึงจะไม่ได้เปิดไมค์แล้วก็พิมพ์อย่างเดียวเนี่ย Keychron ค่อนข้างจะสร้างความอึดอัดให้กับผม นะครับในการที่จะต้องมาคอยปิดไมค์เวลาพิมพ์นะครับ ซึ่งบางครั้งเนี่ยเราต้องคุยไปด้วยจดไปด้วยนะครับ แล้วการที่มีเสียงคีย์บอร์ดเข้าไปนะครับใน Conference Call เนี่ยผมคิดว่าเป็นการรบกวนคนอื่นเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะชอบเสียงคีย์บอร์ดของเรานะครับ อันนี้คือสิ่งที่ต้องระวังถึงจะต่อให้เป็นสีแดงนะครับ เป็นรุ่นที่บอกว่าเบาเสียงเงียบที่สุดแล้วเนี่ย น่ารำคาญอยู่ดีนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้พิมพ์อยู่นะครับ คนที่พิมพ์อยู่เนี่ยจะชอบเสียงมันคึกคักนะครับ ดีเลยนะครับ หรือว่าคุณจะเอาไปใช้ในห้องนอนเนี่ยผมว่าภรรยาของคุณเนี่ยมีปัญหาแน่ๆนะครับ ถ้าเขาไม่เข้าใจ แต่ถ้าสายเป็นสายเกมเมอร์เนี่ย ไม่ได้แชร์อะไรกับใครเนี่ยผมคิดว่าตัวนี้ดีเลยนะครับ อย่างที่2คือว่าราคาที่ 4,200 กว่าบาทนะครับที่ผมซื้อมาเนี่ย ผมคิดว่าถ้าย้อนกลับไปผมเคยสัมผัสมันมาก่อน แล้วย้อนกลับไปเนี่ยผมคิดว่าผมคงไม่ซื้อนะครับ เนื่องจากว่าราคาค่อนข้างสูงสำหรับคีย์บอร์ดนะครับ แต่ว่า คนก็ให้ราคาต่างกันนะผมก็ไม่ใช่คนที่จะ ผมคีย์บอร์ดธรรมดาก็ได้แล้ว แต่ตัวนี้ต้องยอมรับว่าพิมพ์ดีจริงๆนะครับ แต่ผมก็ยังรู้สึกว่ามันแพงสำหรับผมนะครับ คราวนี้มาส่วนที่ผมชอบบ้างนะครับ ก็คือพิมพ์ได้ถนัดมือมาก อย่างที่2ก็คือว่าการที่มันสามารถต่อกับ device นะครับ เพียงแค่กดฟังก์ชัน 1 ฟังก์ชัน 2 ฟังก์ชัน 3 เนี่ยนะครับ มันก็จะมี 1 2 3 ตรงนี้นะครับ สังเกตว่าเป็นบลูทูธอยู่นะครับ แล้วก็ต่อได้ 3 device นะครับ ผมสามารถต่อกับMac ของผมนะครับ ต่อกับ แล็ปท็อปที่เป็น Windows นะครับ แล้วก็ต่อกับ iPad แล้วก็พิมพ์ Switch เนี่ยได้เลยโดยใช้คีย์บอร์ดตัวเดียว อันนี้โอเคเลยนะครับ แล้วก็ผมใช้คู่กับเจ้าเมาส์ตัวนี้นะครับ Logitech นะครับ520 Marathon Trigatron นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยไม่ใช่รุ่นที่ M3 อะไรที่เขาหากันนะราคาย่อมเยาวกว่า แต่ผมคิดว่าอันนี้เนี่ยเพียงพอเลย เพราะว่าผมเนี่ยชอบใช้วิธีการสวิตช์เนี่ยโดยการกดตรงนี้นะครับM3 ก็จะกดตรงนี้ก็จะทำให้ สามารถสวิตช์ได้ง่ายขึ้น แต่ถ้าเป็นตัวท็อปนะครับเอ้ยตัวเจ้าตัวนี้เปลี่ยนตรงนี้นะ เปลี่ยนตรงนี้เห็นไหมมันจะมีเลขให้เปลี่ยนเลย แต่ถ้าตัวท็อป M3 เนี่ยมันต้องเปลี่ยนข้างล่าง แล้วมันจะแปลกไหมที่เราอยู่ดีต้องพลิกมาเปลี่ยนพลิกมาเปลี่ยนตลอดเวลาอันนี้เนี่ยผมสามารถสวิตช์ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เนี่ยผมก็สวิตช์ device ได้เลย ก็จะทำงานได้ง่ายขึ้น แล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็รองรับการที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอะ เซตโปรแกรมเข้าไปนะครับในปุ่มตรงนี้ด้วยนะครับผลักซ้ายผลักขวาได้คล้าย ๆกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าถ้ามีพอเราแยกนะครับเป็นคีย์บอร์ดแยกมาเนี่ยจุดแรกก็คือว่า 1 ก็คือว่าข้อดีของมันเนี่ยช่วยเราเนี่ย connect หลายอุปกรณ์ได้มากขึ้นกับคีย์บอร์ดตัวเดียว ข้อที่ 2 ก็คือว่าเรามือไม่ร้อนนะครับพอเราถ้าเราจับอยู่ที่ตัว pad ตรงนี้เนี่ยเราจะร้อนเหงื่อจะออกบ่อยมากนะครับแล้วสังเกตนะครับหลังๆเนี่ย ตัวเก่าของผมเนี่ยเหงื่อไม่ออกเยอะขนาดนี้นะแต่ตัวนี้เนี่ยผมเหงื่อออกเยอะแล้วก็ดูสิเห็นไหมแต่กระด่างกระดำไปหมดเลยสำหรับตัวคีย์บอร์ดของ Mac นะครับเนื่องจากมันร้อนนะครับแล้วก็ผมอยู่กับมันทั้งวัน นะครับการที่มีคีย์บอร์ดแยกออกมาแบบนี้นะครับก็จะทำให้ ผมเนี่ยมือไม่ร้อนนะครับแล้วก็พิมพ์สะดวกมากยิ่งขึ้น นะครับอย่างต่อมาคือว่าพอเรามีคีย์บอร์ดออกมาแยกออกมาปุ๊บเนี่ยแน่นอนเราคงไปใช้ที่ touchpad ตรงนั้นไม่ได้อีกแล้ว เราก็ต้องมีเมาส์ซึ่งผมคิดว่ามันลงตัวดีมากเลยนะครับกับตัว Logitech 520 Trigatron ตัวนี้นะครับ ไม่ต้องถึงขั้นตัวMX Master 3 ก็ได้นะครับ ผมชอบที่มัน Switch Device จากตรงนี้ได้เลย ไม่ต้องหงายท้องนะครับ แล้วก็เราก็ยัง ปรับนะครับ เปลี่ยนล็อกตรงนี้ได้ผลักซ้ายผลักขวาเป็น looking เนี่ยเป็นแบบเนี่ยเร็วๆแบบเป็นแบบเลื่อนๆอย่างนี้ หรือว่าเป็นแบบ นี้ก็ได้นะครับสำหรับตัวนี้คล้ายๆกันนะครับกับตัว MX Master แต่ราคาย่อมเยาวกว่าเยอะ นะครับ อย่างต่อมาคือว่าผมใช้เนี่ยแทบจะเรียกว่า ชาร์จครั้งเดียว นะครับ แล้วก็ใช้ยาวเลย ส่วนไฟเนี่ยนะครับ ส่วนไฟในคีย์บอร์ดเนี่ยผมเนื่องจากว่าโต๊ะผมค่อนข้างสว่างตลอดเวลานะ ผมก็เลยไม่ได้ใช้ลูกเล่นของไฟเท่าไหร่ ไฟที่เปิดมาเนี่ยมันก็ไม่ได้สว่างจน ทำให้มันดู มีความเฟี้ยวฟ้าวอะไรมากนักนะครับ ผมก็เลยขาดในเรื่องตรงนั้นไปนะครับสำหรับน้องๆวัยรุ่นนะครับ อาจจะชื่นชอบในเรื่องของไฟต่างๆขึ้นมานะครับ แต่ก็ต้องปรับห้องให้มืดอีกสักนิดหนึ่งนะครับ หรือว่ามันปรับความสว่างไฟได้มากกว่านี้ผมก็ไม่แน่ใจ นะครับ อย่างต่อมาก็คือว่ามันก็อย่างที่เขาเล่าครับ มันก็สามารถสวิตช์ต่างๆได้ แต่ผมเจอปัญหาอย่างหนึ่งครับ ผมเจอปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ตอนนี้เนี่ยเจ้า Mac ของผมเนี่ยนะครับ MacBook ของผมเนี่ยนะครับ มัน ต่อ device อยู่นะครับคีย์บอร์ด 1 ผ่านบลูทูธนะครับ1นะครับ device ที่ 2 คือเมาส์ นะครับ แล้วก็เมื่อผมเนี่ยเอาเจ้า หูฟังเนี่ยไปต่อ device ที่ 3 นะครับ ผมพบว่าคีย์บอร์ดบางครั้งหลุดนะครับ หลุดเลยนะครับไม่น่าจะใช่เพราะแบตเตอรี่หมดนะครับ คีย์บอร์ดหลุดเลยทำให้ แต่จริงๆแล้วเนี่ย MacBook นะครับ มันรับได้ถึง 7 device ผ่านบลูทูธในเวลาเดียวกันนะครับ ก็เลยเป็นข้อสังเกตว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตรงนี้นะครับ แต่หลังๆมันก็ไม่มีประเด็นอะไร เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ใช้เจ้า หูฟังตัว AirPods ตัวนี้เท่าไหร่ นะครับ เพราะว่าผมก็เน้นเปิดผ่านลำโพงนะครับ เพราะว่าคุยทั้งวันเนี่ย ใส่ไว้ที่หูเนี่ยต่อให้มันเบาสบายยังไงจริงๆสบายมากเลยนะ ก็มันก็เบ็ดหมดอะไรอีกนะ มันรำคาญ นะครับ ก็อันนี้คือ โดยส่วนตัวผมนะครับ ถ้าใคร อยากจะซื้อ Keychron นะครับ ก็ลองพิจารณาถึงเหล่านี้ดูนะครับ เสียงไม่เงียบแน่นอน นะครับ เสียงไม่เงียบแน่นอน อันนี้คือประเด็นหลักๆเลย แล้วก็ ความรู้สึกก็คือว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ย ราคาก็ถือว่า สูงอยู่ดีนะครับสำหรับผมปกติเนี่ยถึงผมจะอยู่ในวงการคอมพิวเตอร์มานานมากแล้ว คีย์บอร์ดของผมก็อยู่ประมาณหลัก 500-600 เท่านั้นเองนะครับ แต่ว่านี้ดีกว่าจริงดีกว่าจริงๆ แต่ยังไงผมก็รู้สึกว่ามันราคาสูงนะครับสำหรับคีย์บอร์ดตัวนี้ แล้วก็ความที่มันเสียงดังเนี่ยมันทำให้การประชุมของผมเนี่ยมันอึดอัดนะเพราะผมต้องพูดด้วยพิมพ์ด้วยอย่างเงี้ยมันรบกวนนี่คือสิ่งหลักๆเลยสำหรับเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ ที่เหลือนะพิมพ์เข้ามือเร็วมากนะครับ พิมพ์เข้ามือเร็วมาก แล้วก็ตอนนี้เหมือนเขาก็จะ ค่อยๆเบากระแสลงนะ ก็จะมีตัวอื่นมาทดแทนบ้างเหมือนกันเพราะหายากดี นะครับ ก็ยังไงก็อันนี้เป็น feedback จากทางผมนะครับ หลังจากใช้งานมาแล้วระยะหนึ่ง ยังไงก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ ขอบคุณครับ